ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสั่งซื้อและตัดสินใจนะครับ ตัวนี้เป็นสกิดหกหน้านะครับ เม็ดงานเม็ดสแกนนะครับ ตัวนี้เม็ดงานเม็ดสแกน5หุ่นนะครับ ชุดหนึ่งจะมี4เม็ดนะครับ ให้วัดดวงไป3เม็ดนะครับ แล้วก็ลูกงาน1เม็ดเป็น4เม็ดนะครับ1ชุดนะครับ ตัวนี้ดียังไงครับ สุดพิเศษเลยครับ สามารถตรวจผ่านได้นะครับ ผ่านแม่เหล็กนะครับ ขนาดใหญ่มากนะครับ ตรวจให้ดูทุกหน้านะครับ ไม่ดูดไม่ติดนะครับ เครื่องทำงานปกตินะครับ ตัวนี้ผ่านแม่เหล็กไปแล้วนะครับมาดูส่องไฟนะครับ นี่คือไฟนะครับ โทรศัพท์นะครับ ที่ใช้เล่นกันนะครับ4นะครับ แล้วก็3นะครับ2นะครับ ดูตามนี้เลยนะครับ ลูกค้าดูนะครับ ดูด้วยตาตัวเองเลยนะครับ ถ้าพอใจก็คือจัดซื้อได้เลยครับ สั่งทำได้นะครับ นี่ครับ งานจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ดีอย่างไรนะครับ สุดพิเศษเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผ่านตอดด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ก็ติดนะครับ ตัวนี้ก็ติดนะครับ รีโมทก็ติดนะครับ กล่องก็ติดนะครับ แต่ลูกเต๋าไม่ติดนะครับ นี่ครับ ตรวจผ่านนะครับ ตัวนี้งานผ่านบ่อนเลยนะครับ ลงเล่นแบบสบายใจนะครับ ไม่ต้องไปกังวลว่าจะมีปัญหานะครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่เจ๊กเล่นกลนะครับ ตัวนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ติดหมดนะครับ พวกโลหะนะครับ สายไฟติดหมดนะครับ ลูกไฮโลไม่ติดนะครับ ไม่ติดไม่ร้องนะครับ ผ่านบ่อนแน่นอนนะครับ เรามองเขย่าดูครับ สั้น2ทีเป็น5นะครับ สั้น1ยาว1เป็น3นะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ